จากการที่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจนแจ่มแจ้ง จิตจะปล่อย เมื่อปล่อยจะเข้าสู่นิโรธ การกระทบจะไม่กระเทือนอีก เมื่อถึงจุดที่ความรู้เต็มเปี่ยมในสัมมาทิฏฐิ รู้ว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี่ความดับทุกข์นี่หนทางถึงความดับทุกข์ เห็นหมดแล้ว ว่านี่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา จิตจะเริ่มสลัดคืนเกิดความรู้อันแท้จริงขึ้นแล้วก็วางขันธ์ลง แล้วก็เข้าสู่สัมมาวิมุตติ พวกนี้เป็นผลนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมรรคมรรคทำเหตุนะ นี่เป็นผลของอริยมรรคมีองค์แปด ใน พระอเสขะ คือผู้ที่หลุดพ้นแล้วเพราะฉะนั้นสัมมตะสิบเนี่ย ข้อเก้ากับข้อสิบจะมีในพระอรหันต์เท่านั้น ถึงจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราอาโลโกอุตปาธิ ญาณังอุตปาธิเนี่ยญาณะ ญาณังอุตปาธิเนี่ย
ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้แล ภิกษุผู้ประกอบพร้อมด้วย องค์ทั้งแปด ชื่อว่าพระเสขะ
เห็นไหม ถ้าองค์ธรรมแปดเนี่ยเรียกเสขะ คืออย่างเต็มที่ก็พระอนาคามี
และภิกษุผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์ทั้งสิบ คือเพิ่มสัมมาญาณะและสัมมาวิมุตติอีกสององค์ ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ พระอเสขะแล
หลุดพ้นที่ตรงนี้นะหลุดพ้นที่ตรงนี้ เกิดญาณะความรู้หรือปัญญาอันสูงสุดที่แท้จริง ที่เป็นความรู้ ที่ไม่ได้เกิดที่สังขาร เข้าใจยัง ปัญญาดับไปที่ไหน ที่วิญญาณดับ ปัญญาอยู่ที่ไหน สังขารเพราะฉะนั้นแสดงว่า วิญญาณดับ ตัวตนตอนนั้นดับแต่ปัญญาไปอยู่ที่สังขารนะ ไม่ใหญ่พอหรอก ปัญญายังไปอยู่ในขันธ์ห้าอยู่เลย แต่พอถึงนี่ปังขึ้นมาสัมมาญาณะ คือเป็นปัญญาที่แท้จริง เมื่อจิตหลุดพ้นออกจากขันธ์ห้าเนี่ย จิตจะมองกลับเข้าไปที่ขันธ์ห้า จึงกลายเป็นวิมุตติญาณทัศนะ ญาณทัศนะที่มองจากฝั่งวิมุตติกลับเข้าไปที่ขันธ์ห้าที่เป็นอิสระแล้ว อยู่คนละจุดแล้วนะ เรารู้ลมเนี่ย วิญญาณออกมาเป็นผู้รู้ลมนะ วิญญาณมาตั้งอาศัยอยู่ที่รูป ปัญญาที่เกิดขึ้นเกิดที่สังขาร แต่ทันทีที่หลุดพ้นเข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์เนี่ย การเข้ามารู้ลมเนี่ย จะเป็นการรู้ผ่านวิมุตติละ เรียกวิมุตติญาณทัศนะ จิตจะไม่เข้าไปยึดถือ ยังมีสภาพรู้ แต่ไม่เข้าไปยึดถืออะไรอีกแล้ว หลุดเป็นอิสระอย่างแท้จริง ไม่สามารถปรุงแต่งอะไรขึ้นมาได้อีก เอาละ สมมติว่าเราไปได้ยินพระสูตรที่บอกท่านไพยะ พอมีใครด่าเราปั๊บ กำลังเกิดอารมณ์ สักแต่ได้ยินไปวะ ถ้าสภาพนี้ เรากำลังทำสภาพสักแต่ได้ยินเนี่ย แปลว่าอะไร ตอนนั้นอารมณ์เกิด อืม ช่างมันสักแต่ได้ยินไป เรากำลังเข้าไปทำผลนะ เราเข้าไปทำผล แล้วเราทำไม่ได้ด้วย ทำแบบอึดอัดอึดอัด มันไม่ได้สักจริง สภาพที่เกิดขึ้นในพระอรหันต์หรือผู้ที่เข้าใจแล้วก็เกิดสภาพสักแต่ว่าจริงๆเนี่ย โดนด่าครั้งที่หนึ่ง ฮีทขึ้น มีสติเข้าไปเห็น สักพักมันเบาบางลงไปจนหายไป หันไปดูอีกที อ้าว หายไปแล้ว ครั้งที่สอง โดนนินทา ปั๊บ โอ้โห ลง ครั้งที่สิบ วุบ ครั้งที่ร้อย ครั้งที่พัน กำลังจะ กำลังจะผงกหัว ครั้งที่หมื่น ไม่ขยับ สภาพตรงนี้ สักแต่ได้ยินแล้ว ไม่เกิดอารมณ์แล้ว เพราะฉะนั้นสักแต่ได้ยินมาจากไหน จากการที่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจนแจ่มแจ้ง จิตจะปล่อย เมื่อปล่อยจะเข้าสู่นิโรธ การกระทบจะไม่กระเทือนอีก เพราะฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาจึงเป็นประตูที่จะเข้าไปสู่สุญญตา สภาพที่ ไม่มีราคะ ไม่มีตัณหาไม่มีนันทิคือความเพลินไม่มีตัณหาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณจะไม่มี จะไม่เข้าไปอยู่ใน ฐานทั้งสี่คือ รูปเวทนาสัญญาสังขาร ทีนี้ถ้าวิญญาณมีที่ตั้งอาศัย คำว่าที่ตั้งอาศัยเนี่ยมันจะต้องมีเชื้อ คือมีราคะ ในขันธ์ทั้งสี่ มีนันทิคือความเพลินถ้ามีราคะก็มีนันทิแหละ แล้วก็มีตัณหา ทีนี้ถ้าราคะหายไป คือไม่มีความยินดีพอใจก็สภาพสักแต่ว่าจะเกิดเลย สมมติเราทานอาหารเนี่ยปั๊บ อร่อยไหมอืมก็อร่อยก็รสชาติดีแล้วก็กลืนลงไป รสชาติก็หายไปแล้วจากลิ้นดับหมด ก็เห็นความจริงตามนี้ไม่ได้บอกว่าทำให้ไม่อร่อยก็เปล่า สภาพอร่อยก็มีความพอใจมีไหม ศัพท์ภาษาไทยเนี่ยมันทับกันมันเลยพูดยาก คือความพอใจถ้าเป็นธรรมารมณ์ที่ไม่ผู้ไม่มีผู้เข้าไปยึดถือท่านคิดว่าพระอรหันต์พอใจใน แกงนี้ ต้มนั้นไหมล่ะก็มีความพอใจแต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ขันเคยคุ้นกับสิ่งนี้ทำไมมันจะไม่พอใจล่ะแต่มันเป็นความพอใจอ่อนๆที่ไม่มีคนเข้าไปยึดถือ แต่เมื่อไหร่มันมี วิญญาณเข้าไปคือมันมีราคะปั๊บวิญญาณมันก็ได้เลยแจ้งในอารมณ์ก็เข้าไปอยู่เลย นะผัสสะก็มี ชิวหาวิญญาณเข้าไปก็พัวเกิดเป็นเวทนาทีนี้อารมณ์ที่บอกว่าเป็นธรรมารมณ์ก็ถูกยึดเลยปั้งขึ้นมาเป็น สมมติว่าเป็นสุขเวทนาขึ้นมาเลย พอเป็นสุขเวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาเลยอยากเลยทีนี้ทีนี้ก็ วิญญาณก็เข้าไปเกาะรูปเกาะเวทนาเกาะสัญญาเกาะสังขารก็แล้วแต่ ทีนี้ถ้ามันจางลงจางลงจากการปฏิบัติภาวนาจนเห็นความจริงไปเรื่อยๆมีสติคอยชำระไปเรื่อยๆเห็นความจริงว่ามันแค่ของเกิดขึ้นดับไปเนี่ยราคะมันจะค่อยๆหายไปนันทิมันก็ค่อยๆหายไป อย่างที่พระโมคคัลลานะพูด นาง โสเภณีเงี้ยไปเล้าโลมท่านท่านแบบ กระท่อมคือร่างกายฉาบทาไปด้วยเนื้อ ร้อยรัดไปด้วยเส้นเอ็นมีแต่ของเหม็นเน่าเธอ พระอรหันต์พอหมดการปรุงแต่งก็มีแต่อย่างเงี้ยแต่เรายังปรุงแต่งแล้วเราก็ดูผ่านสายตาที่ปรุงแต่งเราเลยดูไม่ออก ก็คนนี้สวยไม่ใช่เหรอ เอาแล้วพระอรหันต์ว่าสวยไหม ก็สวยทำไมจะไม่รู้ว่าใครสวยใครไม่สวยแต่ไม่ได้ปลื้มอะไรกับเขาเลยก็แค่ไอ้ซากขันธ์ห้าที่มัน มันก่อกันขึ้นมาเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นจิตใจของเราที่เปลี่ยนแปลงมันจึงส่งผลไปทางกาย อานาปานสติกายสังขาร จึงมาจากสังเกตลมหายใจ เมื่อลมหายใจสงบเพราะว่าจิตสงบ ลมหายใจสงบเพราะจิตสงบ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 ลมหายใจดับ จึงเห็นกายสังขารระงับ เมื่อกายสังขารระงับปั๊บเนี่ยธรรมชาติหนึ่งเมื่อกายสังขารระงับเนี่ย มันจะเกิดปีติ มันเป็นธรรมชาติที่เดินตามรูท พอเกิดปีติขึ้นในใจเพราะว่ากายสังขารระงับมันไม่เคยระงับ เรากระตุ้นเราคิดพอเราคิดปรุงแต่งกายสังขารมันเต้นด้วย ตื่นเต้นเร้าใจ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ มันเต้น เพราะฉะนั้นพอมันสงบระงับ ลมหายใจพาให้เขาสงบระงับใจสงบกายสงบใจสงบกายสงบปังมันดีใจเลย พอธรรมชาติหนึ่งดีใจเกิดปีติขึ้นมาปีติแปลว่าอะไรรู้ไหม ปีติเป็นสภาพธรรมที่เมื่อกายสังขารระงับ ถึงจุดจุดหนึ่ง มันจะเกิดปีติปีติคือสุขยกกำลังสาม แล้วเมื่อปีติสงบระงับลงเพราะอะไรก็ไม่โดเดอยู่อย่างนั้น ธรรมชาติมันจะลดลงลดลง พอจากปีติอานาปานสติขั้นที่หกคือสุข เพราะฉะนั้น มัน ก็เราคิดเป็นรูปอะ ทำไมก็ถึงดูพระอรหันต์ไม่ออก เพราะพระอรหันต์ไม่คิดเป็นรูป ไม่ปรุงขึ้นมาเป็นรูป เมื่อสภาพสักแต่ได้ยินเกิดขึ้นไม่มีรูป ทำไมมีรูปรู้ไหมแล้วทำไมพอเป็นรูปเริ่มถึงมีอารมณ์เพราะพอสร้างรูปขึ้นมาสมมติว่าผมโอ้โหเมื่อวานนี้นะสิบล้อนะมันทับมอเตอร์ไซค์นะหัวเละเลยนะแล้วก็ ไส้แตกเกลื่อนถนนเลย ไขมันเนี่ยเหลืองๆนะกลิ่นเลือดคาวคุ้งเลย โอ้โห เพราะเราไปสร้างรูปนั้นขึ้นมาแล้วเราเข้าไปยึดถือสังขารเราจึงเกิดโอ้โหหน้าขนพองสยองก้าวจริง เราไปสร้างมันขึ้นมาแล้วกระโดดเข้าไปยึดถือมันจึงก่อให้เกิดเป็นอารมณ์ ผู้ที่ภาวนาจนเข้าไปถึงจุดนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่า มันจะเห็นเลยโปรเจคเตอร์มันฉาย พอโปรเจคเตอร์ฉายปั๊บ มันจะเกิดการยึดถือเลยอารมณ์เกิดเลยเพราะฉะนั้นจะมีไม้เบสบอลอันนึง พอฉายปั๊บฟาดเลยโปรเจคเตอร์ฟาดปังแตก <laughs> ภาพดับเลย นะ วันๆถือแต่ไม้เบสบอล มันจะฉายฉายก็ตี เงียบเลยข้างในไม่ฉายเลย <laughs> เงียบ เนี่ยผู้ที่เจาะเข้าไปจนถึงตรงนี้จะเห็นเลยว่าเฮ้ยโอ้โหอารมณ์เกิดตรงนี้นี่เองเว้ย เวลานั่งดูหนังรู้ไหมว่าท่านดูหนังสองหนัง กลับไปดูกลับไปสังเกต ขณะที่กำลังดูละครแล้วอิน ตานอกก็ดูตาในก็สร้างภาพอีกภาพหนึ่ง แล้วถ้าเป็นนางเอก เราก็เป็นนางเอกไปด้วย <laughs> มันสร้างอีกภาพหนึ่งคู่ขนานเลย หัดดูบ้าง มันสร้างภาพคู่ขนานขึ้นมาปั๊บไอ้นี่เข้าไปยึดโหเกิดเป็นอารมณ์ จริงๆนะไอ้ภาพข้างนอกนะปัญหาไม่ได้มากหรอก ไอ้ทีวีเนี่ยจอแบนเนี่ยไม่ไม่เยอะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนก็ยังผ่อนไม่หมดแต่ไอ้นี่ที่ไม่ต้องผ่อน มันมาพร้อมกันเลยตั้งแต่เกิดไอ้จอเนี่ยยึดแล้วยึดอีก แล้วจริงๆผมจะบอกให้ ไม่ต้องไปซื้อจอใหญ่มากเพราะไม่ได้เห็นที่จอมันเห็นที่นี่ <laughs> มันเห็นที่นี่มันไม่ได้เห็นที่จอ ลองไปดูทีวีในมือถือดิ โอ้โหโอ้โห ต้องใหญ่ไหมไม่ต้องไอ้นี่มันใหญ่พอ <laughs> รู้ยังว่ามันเห็นที่ไหน มันเห็นที่นี่มันเห็นที่นี่ จูมือถือก็ตื่นเต้น ดูในโรงหนังก็ตื่นเต้น แต่ดูจอใหญ่ๆมันมันได้อารมณ์กว่าอาจารย์ ก็จริง <laughs> แต่อารมณ์มันอยู่ที่นี่ <laughs> ไม่ได้อยู่ที่จอ อารมณ์มันอยู่ที่นี่ ไอ้ที่มันยิ่งใหญ่ยิ่งเสียงเซอร์ราวเนี่ยแน่นอนละมันหลอกหลงเลยอ่ะมันหลงง่าย คือมันไปไหนไม่ได้เลยจอมันเต็มหมด <laughs> หันซ้ายหันขวาก็เจอแต่จอ หมุนไปทางไหนเสียงก็เข้าเซอร์ราวเลยนะเพราะฉะนั้นเสร็จมันมันกล่อมง่ายกล่อมง่ายกล่อมง่ายเอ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 เสร็จมันเลยหลง หลงแป๊บเดียวหลง นั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งกันไปเลยดราม่าเลยนะ สงสารเลย นี่ยึดถือยึดเพราะว่าขณะที่ดูปั๊บมันฉายจอเล็กนี่ด้วย จอนี่จริงๆจอนี้ไม่เล็กหรอกจอนี้ใหญ่ <laughs> ใหญ่ในใจเรา ทีนี้พอเริ่มเข้าใจว่าแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยมันอยู่ข้างในกันหมดเลยฮะการปรุงแต่ง เอาละสมมติว่าฝนด่าผม ฝนด่าปั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเอาความจริงเลยไม่ต้องคิดช่วยเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเกิดความบีบคั้นเป็นโทสะที่หน่วยนี้ขึ้นมา หลังจากนั้น มันเกิดความบีบคั้นแล้วก็ออกมาทางวาจา โทสะมันบีบคั้นเข้าไปออกทางวาจา กล่องสงกล่องเสียงปุ๊บแปรค่าออกมาเป็นความถี่กระแทกเข้ามาโดนอากาศกระทบเข้าไปที่หูผ่านเข้าไปในขนข้างใน สั่นเข้าไปปุ๊บส่งไปสัญญาณที่สมองสมองแปลค่าด้วยสัญญา แต่คนด่ากลับโกรธเองนะจี <laughs> เรื่องของเรื่อง ยิ่งด่ามากก็ยิ่งโกรธมากนะ แล้วยิ่งด่าใครแล้วเขาไม่โกรธนี่ยิ่งโกรธมากนะ อ๋อนี่ไปกันใหญ่ก็ยิ่งเห็นเขาโอ้โหโทสะมันเกิด แต่ก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเราบอกว่าจบยังไงจะไปแล้วโอ้ยยิ่งไปกระตุ้นเขาใหญ่นะ ก็ให้เขาด่าไปสักพักก่อนนะเดี๋ยวเขาพอเขาเหนื่อยๆเขาก็คงหาทางออกเองอะ แต่ถ้ามันเป็นตัวตนมันก็โกรธ ถ้าเราอยู่บ้านเช่าเนี่ย เราจะไม่ค่อยทุกข์กับมันนะ หลังคารั่วนี่ทุกข์ไหม ก็แหมมันเปียกนะ แต่มันไม่ทุกข์มากแต่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยโอ้โห ทำยังไงวะเนี่ยใจระทมเลย โอ้โหปวกกินหรือเปล่าอะไรโอ้โหเยอะนะเยอะเรื่องเลยแต่ถ้าบ้านเช่านี่ก็นิดเดียว แล้วบ้านเราเนี่ยจริงๆอยู่ถาวรจริงเหรอ ไม่ วันที่เราตายก็ต่างคนต่างไป แต่งานนี้เนี่ย ถ้าจะต้องออกจากบ้านทั้งสองหลังเนี่ยบ้านไหนติดกว่าล่ะ ถ้าต้องไปแล้วเนี่ย มียมทูตมาบอกว่าหมดอายุไขแล้ว จับมือปั๊บ กำลังจะจูงไปเนี่ย ถ้าอยู่บ้านเช่าก็คงไม่ได้โหยหาเลยนะไปเถอะ คือหมดหมดค่าเช่าพอดี <laughs> คือไม่ต่อคอนแทคแล้วอะคือไม่ไม่ได้โหยหาเลยไปเลย แต่ถ้าบ้านตัวเองโอ้ยเดี๋ยวที่ ผ่อนหมดแล้วยังไม่ได้อยู่เท่าไหร่เลยเอาละที่ติดหนักแล้วติดหนักแล้ว ถ้ารู้สึกว่าเป็นบ้านเราเองนี่ติดหนัก เพราะฉะนั้นดูแลแบบบ้านเช่านะ เพราะเช่าอยู่จริงๆ บ้านเช่า ไม่ใช่บ้านเรา มาอาศัยอยู่ มาอาศัยขันธ์ แล้วให้ขันธ์นี่แหละมาให้เรียนรู้ จะได้กลับคืนสู่บ้านจริง บ้านจริงไม่ใช่หลังนี้ อย่าหลง ออกจากบ้านมานานเกินไปแล้ว หลงบ้านผิดแล้ว บ้านผุผุพังพังอายุสั้นๆอย่าไปอยู่เลย